คนประมาทแหกไฟแดงค่ะเป็นพม่าที่ทำงานบ้านเราเนี่ยแหละค่ะฝ่าไฟแดงแล้วไปชนสองสาวที่เขามาเลนถูกต้องนะคะ คว่ำไปแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์2คันชนกันนะคะสี่แยกไฟแดงปากร่วมตำบลบ่อวินศรีราชาชลบุรีมอเตอร์ไซค์ฝ่ายหญิงก็คือ Honda PCX สีน้ำเงินล้มคว่ำนะคะมีน้องธัญพรคำมีโตอายุ 24 กับน้องนายนาสุขทองสาอายุ 32 นอนเจ็บอยู่ค่ะ อีกคนนะคะที่ฝ่าไฟแดงมาคือมิวซาอูค่ะคนพม่าอายุ 28 ปีใช้ Honda Click ค่ะทะเบียนป้ายแดงด้วยนะคะ จากการสอบถามก็อย่างที่ทราบกันอย่างที่แชทเกริ่นนะคะ ก็ฝั่งหนึ่งผิดอยู่แล้วเพราะว่าฝ่าไฟแดงออกมาบันทึกเหตุการณ์แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอให้ทั้งสองฝั่งอาการดีขึ้นก่อนเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนต่อไป
ข้ามไปที่อุทัยนิดนึงครับหนุ่มขับรถกระบะนะครับกำลังจะกลับบ้านแล้วเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนไปที่ร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมพาไปดูกันนิดนึงครับ โอ้โห เข้าไปนะครับแล้วก็ชนป้ายพังเสียหายลงมาเลยอ่ะ ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับริมถนนสายหนองฉางบ้านไร่ตำบลหนองยางจังหวัดอุทัยธานีและปรากฏว่ามีคนเจ็บ2คนด้วยนะครับก็คือ คุณปานทิพย์โพธิมนอายุ 26 นะครับแล้วก็มีเด็กชายพิรพัฒน์สุทธิเขตวิทย์อายุ 12 ขวบ กู้ภัยก็ปฐมพยาบาลแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลต่อกันไปละ ส่วนรถกระบะคันต้นเหตุครับคุณผู้ชมครับ นี่คันนี้โอ้โหหน้ารถพังยับเลยนะครับ ตัวคนขับครับ ยืนให้การกับตำรวจนะครับอภิชาติสุทธิเขตวิทย์อายุ 31 ครับ ก็บอกว่าเขาเนี่ย พาหมากับแมวมาหาหมอที่คลินิกรักษาสัตว์ในตลาดหนองฉาง หลังหาหมอเสร็จปุ๊บกำลังจะขับรถกลับบ้าน ขับมาถึงทางโค้งที่ทำใหม่ครับรถเกิดสะบัด แล้วก็เลยทำให้เสียหลักวิ่งเข้าไปชนร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์เลยอ่ะนี่ยังเข้าไปไม่ถึงในบ้านดีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ป้ายที่อยู่หน้าร้านเขามันก็พังเสียหายลงมาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
มีคนบาดเจ็บด้วยไง
อืม
เอาคนหนึ่งอัดคลิปโวยครับว่าเหมือนมีผู้รับเหมา
อืม
ปรับปรุงผิวถนนอยู่
อ่า
แล้วไม่ยอมติดสัญญาณไฟ
อ้าว
รถกระบะวิ่งมาครับเสียหลักตกหลุมนะครับแล้วก็หมุนนะครับเกือบตกข้างทางแบบนี้เลยครับ
เส้นทางมอเตอร์เวย์ลงจากมอเตอร์เวย์เตรียมเข้าตัวเมืองกาญนะคะ มีป้ายค่ะแต่ไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลยนะ นี่ค่ะรถเราได้ลงข้างทางไปเรียบร้อยแล้ว มอเตอร์เวย์ค่ะ เลยมอเตอร์เวย์มานิดนึงกำลังจะเข้าเมือง
โอ้โหทำไมมันเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้
เส้นทาง มอเตอร์เวย์ลงจากมอเตอร์เวย์
ค่ะ
นึกว่าดวงจันทร์
เตรียมเข้าตัวเมืองกาญนะคะ
จริง แต่เห็นบ่อยในบ้านเราอะ
บ่อยมาก
ป้ายค่ะแต่ไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลยนะ
<laughs> แต่อย่าให้มันเป็นความชินนะ ชินไม่ได้นะคะ
นี่ค่ะ
คือเวลาขับรถมาเร็วๆเนี่ย
ต้องปรับปรุง โอ้ดู
มันไม่เอาไม่อยู่จริงๆนะ
จริง
และที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์โหล้มแน่นอนครับ
มอเตอร์เวย์ค่ะ เลยมอเตอร์เวย์มานิด
ค่ะ
รถกระบะคันนี้ครับเขาอัดคลิปโวยเลยบอกว่าเขาขับรถมาอยู่ดีๆครับแล้วรถเสียหลักหมุนจนเกือบตกข้างทางอ่ะเพราะว่าผิวถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้
นึงกำลังจะเข้าเมือง
แล้วดึกดื่นค่ำคืนก็ไม่มีการติดสัญญาณไฟเตือน
อืม
ปกติมันจะต้องมีสัญญาณไฟเตือนหรือว่าจะต้องมี barrier มีกรวยตั้งวางไว้ถูกปะนี่ไม่มีอะไรเลยครับ ถนนที่ว่านี้ก็คือถนนหนองขาว ขาเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีครับเขาเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์ระบายไว้ในเพจคนเมืองกาญ2ชาวเน็ตที่เคยใช้ถนนเส้นนี้เข้ามาคอมเมนต์กันกระจายเลย
ค่ะ
บอกฉันก็โดนฉันก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะฮะขับไม่ดีเนี่ยรถพังได้เลยนะ เมื่อวานนี้ทีมข่าวช่อง8ครับก็เลยลงพื้นที่ไปพิสูจน์อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมครับว่าผิวการจราจรเนี่ยมันเป็นแบบว่าเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างที่มีชาวบ้านเขาแจ้งมาจริงหรือเปล่านะครับเราไปตอนกลางวันละ ก็เห็นว่ามีการเอา barrier มากั้นเอาไว้นะครับแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นหลุมๆเนี่ยคล้ายๆกับว่ามีการเอาดินมาอัดไว้
ค่ะ
มาอัด ปิดหลุมไว้แต่มันก็ได้แค่ชั่วคราวสมมติว่าฝนตกลงมาหรือแม้กระทั่งน้ำท่วม ไอ้หลุมพวกนี้มันจะกลับมาเหมือนเดิม
ต้องลาดยางเนาะ
คือเหมือนกับว่าก็อาจจะทำไว้ชั่วคราวก่อนนะครับกำลังซ่อมแซมอยู่เขาบอกว่าเอาจริงๆถนนเส้นนี้ไม่ใช่เพิ่งสร้างนะครับ เริ่มปรับผิวการจราจรมาตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภากำหนดแล้วเสร็จก็คือวันที่ 19 สิงหานี่วันที่เท่าไหร่ละวันที่ 6 แล้ว
อ๋อ
อีก 13 วันจะเสร็จไหมเนี่ย2 อาทิตย์อ่ะ
ก็ต้องเร่งหน่อยถ้าไม่เสร็จก็ผิดสัญญาก็จ่ายค่าปรับ
เนี่ยในระหว่างนี้ชาวบ้านก็บอกว่าอยากให้ผู้รับเหมาเนี่ยติดสัญญาณไฟเตือนไว้นิดนึงก็จะดี
ตอนกลางคืนจะได้เห็นนะคะแต่ถ้าหากว่าอยู่ในโปรเจกต์ก่อสร้างหรือว่าปรับปรุงผิวอยู่แล้วก็น่าจะลาดยางค่ะคงไม่น่าจะแค่อัดดินชั่วคราวแบบที่เราเห็นตอนนี้นะคะ
ใช่
ลาดยางให้มันเสร็จสรรพไปถนนจะได้ไม่ต้องพังบ่อยๆไม่งั้นก็เบิกงบเผางบกันอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ